สวัสดีครับนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์อีกช่วงหนึ่งนะครับผมเราพูดถึงลีกญี่ปุ่นกันบ้างนะครับจริงลีกญี่ปุ่นในช่วงหลังผมแทบจะไม่ได้ค่อยได้พูดถึงสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันแข่งเช้าด้วยนะแล้วก็ปีนี้มันไปกันหลายคนนะครับเราไม่รู้จะดูคู่ไหนบ้างนะฮะแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันไม่มีแข่งนะมันมีแข่งแค่เกมเดนโซ่ของจรัสพรไปเกมเนี่ยเป็นแค่คู่เดียวนะฮะเล่นวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ส่วนสัปดาห์นี้ก็จะกลับมาแข่งขันกันอีกรอบหนึ่งนะฮะแข่งกันเลขครบทุกคู่แล้วก็ต้องบอกว่ามีเกมที่ค่อนข้าง น่าสนใจที่ให้พูดถึงอยู่หนึ่งคู่ด้วยกันนะฮะนั่นก็คือเกมของ เจ ที เจอกับทาง เอ็น อี ซี นะครับ เจ ที นี่ของทางทัดดาวนะฮะเจอกับ เอ็น อี ซี Red Rocket ต้องว่าสองทีมเนี่ยเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาที่เจอกันในฤดูกาลที่แล้วแล้วเนี่ย เจ ที แพ้ทางจะใช้คำว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะสองเกมที่เจอกันในเลขหนึ่งเลขสองเนี่ย เจ ที แพ้ไปทั้งสองเกมเลยนะครับเป็น เอ็น อี ซี ที่เป็นทีมแรกที่ทาง เจ ที แพ้นะฮะแล้วก็มาแพ้อีกทีในช่วงเลขสองในช่วงที่แบบว่าฟอร์มของ เจ ที กำลังที่จะกลับคืนมาทัดดาวได้ลงสนามได้ด้วยแต่ว่าก็ยังแพ้ เอ็น อี ซี อยู่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย เจ ที ไปชนะ เอ็น อี ซี ในรอบรองชนะเลิศเป็นการชนะแบบว่าหืดจับมากนะครับชนะแบบว่ากว่าจะชนะได้นี่เหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็นนะฮะจนกระทั่งสุดท้าย เจ ที ก็เข้าไปเป็น วี ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผมมาในซีซั่นเนี้ยนะครับฟอร์มการเล่นของทาง เจ ที ต้องบอกว่าสดใสแวววาวแพรวๆเหลือเกินนะฮะนะต้องเปลี่ยนชื่อเป็น เจ ที ลำพอง <laughs> เพื่อกับ เพื่อกับ พี เอฟ ยู สิบนัดไม่แพ้ใครแล้วก็เป็นการชนะด้วยการเก็บสามคะแนนทุกเกมคืออาจจะมีหลุดเสียเซตบ้างนะฮะแต่ก็ยังสามารถกลับมาชนะคู่แข่งได้ทั้งหมดไม่มีแพ้เลยนะครับอ่าไม่มีหลุดแบ่งแต้มเลยแม้แต่เกมเดียวจริงและหลายคนก็ค่อนข้างกังวลนะครับเพราะฤดูกาลที่แล้วมันมีตัวอย่างที่บอกว่าตัวอย่างที่ดีมากนะฮะนั่นก็คือโทเรนะฮะโทเรนี่ก็เล่นในฤดูกาลปกติชนะทุกเกมชนะทุกแมตช์แต่ไปแพ้แมตช์ชิงแมตช์เดียวมันค่อนข้างเจ็บปวดนะฮะปีนี้เรารู้สึกว่า เจ ที แพ้ซะหน่อยก็ได้ซึ่งแล้วเราดูฟอร์มของ เจ ที มาแต่ละเกมเราจะเห็นว่า เจ ที เขาเขาไม่แผ่วเลยนะฮะเขาไม่หลุดเลยมาในสัปดาห์นี้มาเจอกับทางด้านของ เอ็น อี ซี ซึ่งฤดูกาลนี้ เอ็น อี ซี ก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับก็แพ้ไปแค่เกมนัดเดียวโดยเกมเดียวที่ทาง เอ็น อี ซี แพ้เนี่ยก็คือแพ้โทเรทีมหัวตารางด้วยกันก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะทีนี้พูดถึงเกมในวันเสาร์ก่อนแล้วกันนะครับ เจ ที ลงสนาม พบกับทางด้านของ เอ็น อี ซี นะครับหกคนแรกของทาง เจ ที ที่ส่งลงสนามเนี่ยตัวเซตยังคงใช้เป็นชิบะตะเบอร์ห้านะครับแล้วก็นัดนี้มีโมมิกลับมาเป็นผู้เล่นสำรองแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับส่วนหัวเสาสองคนนะครับก็เป็นไฮยาชิโคโตนะเบอร์สองแล้วก็ธนากะมิซุกิเบอร์หกนะครับบอลสั้นเป็นอาคุตะกวะเบอร์หนึ่งแล้วก็ทัดดาวนะฮะบอลเร็วสาวไทยของเราเบอร์เจ็ดแล้วก็บีหลังก็เป็นแอนนี่ดูเบอร์สิบนะครับส่วนทางฝั่งของ เอ็น อี ซี เนี่ยนะฮะ ตัวเซตเป็นสวดะเบอร์สิบนะครับหัวเสาสองคนเป็นโคกะเบอร์สองแล้วก็เป็นฝรั่งนะครับตัวต่างชาติก็คือซาร่าวิลไฮบอลสั้นนะครับเป็นเบอร์แปดนะครับโดจิมะคาซึมิแล้วก็เบอร์สิบสามนะครับยามาดะนิจิกะแล้วก็บีหลังนะครับหมายเลขสี่นะครับยานากิตะมิซุกิเกมในเซตแรกนะครับ เจ ที ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีเรื่องของเกมรุกที่ค่อนข้างดีนะฮะคือการเป็นว่าเซตแรกในฟอร์มของ เจ ที ไม่ไม่แผ่วเลยไม่หลุดเลยนะครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยก็เซตแรกทาง เจ ที ชนะไปก่อนนะครับยี่สิบห้าต่อสิบสี่นะฮะก็ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เซตถือว่าดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับทาง เจ ที นะฮะดูแล้วเกมนี้ก็น่าจะสบายๆแต่นี่จุดเปลี่ยนของเกมมันมาอยู่ในช่วงเซตที่สองนะครับผมเซตสอง เจ ที ออกตัวไม่ดีนะครับเริ่มต้นเกมได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็ทำให้ทาง เอ็น อี ซี เขาได้เปรียบในช่วงต้นเกมแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของทีม เอ็น อี ซี เลยก็คือเรื่องของความแน่นอนในเกมรุกนะครับ เอ็น อี ซี มีประสิทธิภาพในเกมรุกค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับในเกมนัดนี้พอเข้าสู่ช่วงกลางๆที่ เจ ที เขาเริ่มตั้งตัวได้เนี่ยกลายเป็นว่า เอ็น อี ซี ไม่พลาดนะครับคือพอจังหวะที่ได้ทำ side out ก็ทำได้นะครับ เจ ที เองอ่ะก็ทำ side out ก็ทำได้เหมือนกันผมต้องบอกว่าดูเกมเนี้ยผมรู้สึกว่าอุ้ยทั้งสองทีมเสิร์ฟกันดีมากนะครับคือบอลเสิร์ฟเนี่ยแทบจะเรียกว่าเสียกันน้อยคือไม่ใช่ไม่เสียเลยนะทั้งสองทีม error กันน้อยมากนะครับในเรื่องของบอลเสิร์ฟถ้าตามสถิตินะถ้าผมดูไม่ผิดนะ เจ ที เนี่ย error ไปแค่แต้มเดียวนะครับน่าจะเป็นธนกะว่าคนหนึ่งส่วนทาง เอ็น อี ซี เนี่ยก็มีเสียนะครับมีเสียไปสี่คะแนนถือว่าคือทั้งเกมอ่ะมันมันแปลกตรงที่ว่า เอ็น อี ซี เนี่ยเกมนี้เล่นกันสี่เซตใช่ไหม เอ็น อี ซี เสียเสิร์ฟเสียไปสี่แต้มเท่ากับเซตหนึ่งเสิร์ฟเสียไปแค่เซตละลูกมันมหัศจรรย์มากนะกับการที่เราได้ดูเกมที่แบบว่ามันไม่เสิร์ฟเสียกันเลยอ่ะนะฮะแล้วเกมมัน flow มันไหลลื่นมากแล้วเกมวันวันเสาร์เนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนดูวอลเลย์บอลชายเจอด้วยความที่ว่าเสิร์ฟไปรับ เซตตบหายเสิร์ฟไปรับเซตตบหายมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากคือผมรู้สึกว่าเกมในวันเสาร์คู่ระหว่าง เจ ที กับ เอ็น อี ซี มันสนุกอ่ะมันดูกันเพลินถึงแม้ว่าอ่ามันจะเป็นการแข่งขันที่แบบว่าถ้าถ้ามันเป็นผิดวิสัยของวอลเลย์บอลญี่ปุ่นหรือว่าวอลเลย์บอลหญิงนะการแรลลี่มันจะค่อนข้างน้อยแต่ผมกลับชอบนะผมรู้สึกว่าเออบอลลักษณะมันอยู่ที่การเข้าทำอยู่ที่การ create ของตัวเซตอยู่ที่วิธีการรุกของตัวตีว่าเออคุณจะจะลุกแบบไหนจะตีแบบไหนให้ได้แต้มให้แบบจบเร็วที่สุดไม่ต้องยืดเยื้อนะฮะซึ่งลูกแรลลี่ก็มีนะครับเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้บอลที่แบบว่ารับเซตตบจบเนี่ยคือมันเยอะกว่าจริงๆนะฮะในเกมแมตช์นี้นะนี่กลับมาพูดถึงเกมเซตสองเนี่ย เจ ที พยายามไล่แต่ เอ็น อี ซี ไม่พลาดเลยนะครับ เอ็น อี ซี ไม่พลาด เอ็น อี ซี สามารถเก็บกลับมาเล่นได้ตลอดนะครับสุดท้ายก็ประคองตัวชนะไปยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสองคะแนนนะครับก็ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเซตทีนี้กลับเข้าสู่ในช่วงเซตที่สามเนี่ยต้นเกม เจ ที กลับมาเริ่มต้นเกมได้ดีมากนะครับ ออกนำไปก่อนนะครับนำไปเจ็ดต่อสามหรือเจ็ดต่อสี่คือช่วงต้นเกม เจ ที เล่นได้ดีมากกว่านะครับแต่กลายเป็นว่าพอถึงช่วงช่วงหนึ่งแล้วเนี่ย เจ ที กลับมีปัญหาเรื่องของการทำเกมรุกบอลแรกห่างๆเข้าบางครั้งนะครับสามารถตีแก้ได้ตีเปลี่ยนได้แต่พอเข้าสู่ช่วงจังหวะหนึ่ง เจ ที ช็อตไปเลยนะครับผมจำได้ว่าซาร่าวิลไฮที่เสิร์ฟยาวมากนะครับเสิร์ฟไปหลายแต้มอ่ะ สี่ห้า แต้มเลยหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะฮะในช่วงเข้าสู่ช่วงกลางๆเกม เจ ที พยายามเปลี่ยนเกมเอา โมมินะฮะลงมาจริงๆโมมิลงมาเล่นหน้าสามบ้างเป็นครั้งคราวแต่ทีเนี้ยพอในเซตที่สามเนี่ยโมมิได้ลงเล่นแบบยาวๆเลยลงมาแทนทางชิบะตะแต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับผมเกมของ เจ ที ไม่ไม่ไม่ได้ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาเลยนะครับทำให้ เอ็น อี ซี ได้เปรียบอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่า เอ็น อี ซี มีตัวที่ทำเกมรุกได้ค่อนข้างเด็ดขาดกันอยู่สองคนนั่นก็คือโคกะนะตัวหลักของเขาอยู่แล้วนะครับเบอร์สองแล้วก็อีกคนนึงคนเนี้ยจริงๆผมเป็นผู้เล่นที่ผมชอบมากนะคือยานากิตะมิซุกิเบอร์สี่เคยมาเล่นชิงแชมป์โลกนะฮะ ยู สิบแปด ชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบสาม ที่โคราชเนี่ยโอ้ผมเห็นผมชอบมากคนนี้นะฮะคือเป็นผู้เล่นตัวเล็กๆนะฮะเทคตัวสูงๆตีหนักๆเกมรับดีๆเนี่ยคือสไตล์เนี่ยของญี่ปุ่นก็จะมีลักษณะนี้เยอะมากนะฮะซึ่งยานากิตะนี่ก็มาเป็นตัวหลักเหมือน อี ซี ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะแล้วก็กลายเป็นว่าสองคนเนี่ยเป็นสองตัวสกอร์ที่อ่าสองตัวหลักที่ออกสกอร์ให้กับทีมได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับรวมไปถึงซาร่าวิลไฮนี่เออเล่นมาเล่นก็โอเคนะไม่ได้แบบว่า ซาร่าวิลไฮเองเป็นหัวเสาฝรั่งที่รับเสิร์ฟอ่ะคือ คือตัวฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับเสิร์ฟอยู่แล้วนะครับเพราะเขาจะให้ญี่ปุ่นรับให้แล้วก็เดี๋ยวคุณรอตีอย่างเดียวแต่วิลไฮนี่ก็ลงมาก็เหมือนกับว่ามาช่วยเรื่องของเกมรับได้ด้วยนะเป็นอีกคนที่รับเสิร์ฟดีเลยทีเดียวซึ่งพอเกมมันช็อตเนี่ย เจ ที ก็ก็กลับมาไม่ได้สุดท้ายนะครับ เอ็น อี ซี ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบสาม เอ็น อี ซี ขึ้นนำไป สองต่อหนึ่ง เซตแล้วก็เซตที่สี่เนี่ยเกมของทาง เจ ที ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับเอาโมมิลงมาก็เหมือนกันนะครับไม่ได้เกมไม่ได้เปลี่ยนขึ้นบวกกับผมว่าสภาพจิตใจความความมั่นใจของ เอ็น อี ซี เนี่ยมาเยอะกว่านะ เจ ที อย่างมากเลยทีเดียวในช่วงเซตที่สี่นะครับทำให้ เอ็น อี ซี ก็สามารถชนะไปในเซตที่สี่ได้อีกนะฮะที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ทำให้ เอ็น อี ซี เนี่ยชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตนะรวมคะแนนเนี่ย สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับคือผมว่าโดยรวมเกมของ เจ ที ในวันเสาร์เนี่ยช่วงที่ที่ช็อตจริงๆเนี่ยคือช่วงต้นเกมเซตสองแล้วก็ช่วงกลางๆเกมในเซตที่สามนะมันเลยทำให้โมเมนตัมของมันเปลี่ยนแล้วก็อีกอย่างนึงนะผมไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ชิบะตะเขาเซตไม่ดีนะเขาพยายามเหมือนเขาพยายามจะออกทัดดาวเยอะนะพยายามจะออกไทยาชิพยายามจะออกทางทานากะคือเหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะจ่ายบอลให้มันค่อนข้างหลากหลายมากขึ้นแต่กลายเป็นว่าจังหวะเกมของ อี ซี อ่ะดีกว่าแล้วก็สองผู้เล่นของ เอ็น อี ซี เขา top form ด้วยทั้งโคกะเองทั้งยานากิตะเองนะฮะทำให้ เอ็น อี ซี เป็นฝ่ายชนะไปถามว่าเสียหายไหมกับความพ่ายแพ้ในเกมนัดแรกของทาง เจ ที ผมกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้แปลกใจเลยนะคือ อย่างที่บอกไปว่าเราเห็นตัวอย่างดี <laughs> อย่างมากนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะโทเรพอมันแพ้ไปสักเกมเนี่ยมันจะทำให้ความผ่อนคลายของตัวนักกีฬามันมีมากขึ้นแล้วก็มันยิ่งจะทำให้ตัวของผู้เล่นเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเหมือนมันมีอะไรไปกระตุ้นให้มันพยายามที่จะเล่นให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ในเกมนัดต่อๆไปผมรู้สึกอย่างนั้นนะโดยผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดในเกมวันเสาร์เนี่ยนะครับเป็นโคกะนะครับ เอ็น ดี ซี เนี่ยทำไปทั้งหมด ยี่สิบห้า คะแนนนะครับรองลงมาเป็นยานากิตะนี่แหละทำไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ คะแนนด้วยกันนะครับส่วนทางฝั่งของ เจ ที เนี่ยเป็นแอนนี่ดูนะครับทำไปทั้งหมด สิบแปด คะแนนนะครับแล้วก็รองลงมาเป็นฮายาชิทำไป สิบหก คะแนนแล้วก็ธนากะเบอร์หกเนี่ยหัวเสาทำไป สิบสี่ คะแนนทัดดาวของไทยเราเนี่ยนะฮะทำไป สิบเอ็ด คะแนนจากเกมรุกทั้งหมดเลยบล็อกไม่ได้นะครับมาพูดถึงเกมในวันอาทิตย์กันบ้างนะครับเกมในวันอาทิตย์ เจ ที ก็มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเล็กน้อยนะครับผมตัวเซตนะครับกลับมาใช้โมมิยืนหลักแล้วนะฮะส่วนหัวเสาก็มีการเปลี่ยนแปลงฮายาชิเบอร์สองจับคู่กับนิชิกาวะยูกินะฮะเบอร์สิบสามคนนี้ก็ลงมาเปลี่ยนเกมบ้างในช่วงต้นๆฤดูกาลนะครับได้มีโอกาสลงสนามแล้วก็ฟอร์มดีนะฮะลงไปแทนทางธนากะเบอร์หกนะครับบีหลังก็เป็นแอนนี่ดูเหมือนเดิมนะฮะตัวสั้นสองคนก็เป็นทัดดาวแล้วก็อาคุตากาวะนะครับผมส่วนทางฝั่งของ เอ็น อี ซี ก็ถือว่ายังใช้ผู้เล่นชุดเดิมลงสนามนำมาโดยสาวสองคนเป็นโคกะคู่กับซาร่าวิลไฮนะครับบีหลังก็เป็นยานากิตะเหมือนเดิมตัวสั้นก็ยังเป็นยามาดะเบอร์สิบสามแล้วก็ทางโนจิมะเบอร์แปดนะครับแล้วก็ตัวเซตก็เป็นสวดะเช่นเดียวกันต้องบอกว่าเกมวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยความรู้สึกผมรู้สึกว่าค่อนข้างค่อนข้างต่างกันค่อนข้างเยอะด้วยความที่วันเสาร์เนี่ย เอ ดี ซี เหมือนเหมือนใช้พลังงานกับเกมรุกไปไปหมดเยอะมากนะครับทั้งโคกะทั้งยานากิตะที่เล่นได้ดีแต่พอมาในวันอาทิตย์เนี่ยโอ้สองคนที่แทบจะแทบจะเรียกว่าหายไปจากเกมเลยโดยเฉพาะยิ่งทางยานากิตะนะครับที่ลงเป็นตัวจริงแค่เซตเดียวคือแบบว่ามาเป็นสำรองหมดเลยแล้วก็โคกะเองประสิทธิภาพในเกมรุกที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในวันเสาร์เนี่ย วันอาทิตย์เนี่ยก็แทบจะเรียกว่าหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงอีกสิ่งหนึ่งที่ทาง เจ ที ทำได้ดีนะฮะกว่าในเกมวันเสาร์ก็คือการบล็อกการบล็อกของ เจ ที วันเสาร์นี่แทบจะเรียกว่าน้อยมากนะบล็อกไปได้แค่สามแต้มแต่พอมาในวันอาทิตย์เนี่ย เจ ที บล็อกไปทั้งหมดแปดคะแนนด้วยกันนะครับที่ถือว่ามันเป็นข้อแตกต่างนะครับผมคือจริงๆเนี่ยเรื่องของเกมบล็อกเนี่ยผมมาคุยกับโค้ชหลายๆท่านมาเขาบอกว่า เซตหนึ่งกับบล็อกได้สักแต้มนึงก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะฮะอาจจะกลายเป็นว่าเกมเนี่ยเฉลี่ยเนี่ย เจ ที บล็อกไปได้สองแต้มกว่าๆเรื่องของเกมรุกเนี่ยเขาพยายามที่จะเปลี่ยนไปให้กับทางดูนะฮะได้โชว์ฟอร์มแบบเต็มที่มากขึ้นปีกว่าในเกมในวันเสาร์ที่ดูเนี่ยเหมือนกับตัวรุกของทาง เจ ที เขาจะพยายามสลับสับเปลี่ยนนะให้ธนากะตีบ้างให้ฮายาชิตีบ้างให้ทัดดาวตีบ้างนะครับแต่กลายเป็นว่าพอมาวันอาทิตย์เนี่ยให้ดูแบบเฉิดฉายไปคนเดียวไปเลยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ลงมาแบ่งเบาภาระของดูได้ดีนั่นก็คือนิชิกาวะเบอร์สิบสามนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างนะฮะอันนี้ผมผมพูดรวมๆเลยแล้วกันนะฮะอีกหนึ่งอย่างก็คือเกมรับของ เจ ที โคตรเหนียวเลยเหนียวมากนะครับ จากเกมในวันเสาร์นี่ที่ผมบอกไปว่า รับเซตตบจบคือส่วนใหญ่ทั้งสองทีมจะมีอยู่แค่นี้แต่กลายเป็นว่าวันวันอาทิตย์เนี่ย เจ ที มีเรื่องของเกมรับที่ดีขึ้นกว่าเดิมเหนียวรับตบได้ดีมากกว่าเดิมบวกกับความแน่นอนของเกมของ เอ็น อี ซี มันมันน้อยลงไปด้วยนะครับเซตหนึ่งเซตสองเนี่ยก็เลยเป็น เจ ที ที่ชนะไป ยี่สิบห้า สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะครับพอนำไป สองศูนย์ ปุ๊บเนี่ยเซตที่สามเนี่ยทาง เอ็น อี ซี เขามีการเปลี่ยนนะครับเริ่มต้นจากการเปลี่ยนตัวเซตนะแล้วก็ตัว วี หลังนะครับเปลี่ยนเอายามาอุจิเบอร์สิบสองลงมาเล่นแทนทางยานากิตะตั้งแต่ในช่วงเซตที่สองแล้วนะแต่มันมันเหมือนเริ่มที่จะออกดอกออกผลในช่วงเซตที่สามที่ เอ็น อี ซี ขึ้นนำนะฮะ เจ ที เหมือนจะเกือบเสียเซตไปเหมือนกันนะครับผมในช่วงเซตที่สามด้วยความที่ว่า เอ็น อี ซี เขาเขาเริ่มที่จะปรับเกมได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ว่าการว่าช่วงท้ายๆเรื่องของความเหนียวต้องชื่นชมเลยว่าความเหนียวของ เจ ที มาช่วยได้ทันท่วงทีจริงๆนะครับมันมีอยู่ลูกหนึ่งที่ เอ็น อี ซี เขาตีมานะ เจ ที นี่เก็บได้เก็บได้บอลแรกปุ๊บบอลมันลอยออกไปมันจะออกด้านหลังโคบตะวิ่งตามไปเก็บเก็บกลับมาคือแค่เก็บกลับมาและให้เพื่อนฟรีบอลมาได้นี่ก็ถือว่าเป็นการเซฟที่แบบว่าสุดยอดมากแล้วแต่การว่าลูกนั้นน่ะนะฮะโคบตะ under กลับมาให้กับทางนิชิกาวะตีได้แต้มพอดีเลยอ่ะคือเป็นการวิ่งไปเก็บบอลที่ที่สามารถเป็นการเซตอ่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ assist ให้กับเพื่อนทำคะแนนได้แบบโหสวยมากลูกนั้นนะฮะอ่าซึ่งสุดท้ายนะครับ เจ ที ก็ชนะไปนะครับในเซตที่เซตที่สามนะครับที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนนนะครับก็ถือว่าถอนแค้นคืนได้แบบทบต้นทบดอกเลยผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ก็เป็นนี่ดูนะครับทำไป ยี่สิบสอง คะแนนนะครับส่วนนิชิกาวะเนี่ยที่ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมด้านนี้นะครับเบอร์สิบสามเนี่ยทำไปทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนแล้วก็ทัดดาวของไทยเราเนี่ยนะฮะทำไป ห้า คะแนนได้เกมรุกไปสองแต้มนะแล้วก็เกมบล็อกทัดดาวได้ไปสามแต้มนะครับสามแต้มนี่มาจากสองแต้มเนี่ยผมจำได้ในเซตเซตหนึ่งบล็อกลูกตีของฮิโรเซะได้ลูกนึงแล้วก็อีกลูกนึงเป็นลูกตีของใครสักคนหนึ่งอะที่แบบ เขาจะตีบอลให้มันที่มันล้นอ่ะแล้วทัดดาวขึ้นไปบล็อกได้พอดีนะฮะส่วนอีกแต้มจำไม่ได้ว่าบล็อกช่วงไหนนะฮะฟอร์มของ เจ ที พอพอมันแพ้ปุ๊บอย่างที่บอกไปผมว่ามันมีแรงกระตุ้นที่ทำให้ทีมเขาพยายามที่จะกลับมาเล่นให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายกลับมาชนะได้สามต่อศูนย์เซตเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็วันอาทิตย์ก็ต้องยอมรับว่า เอ ดี ซี กับฟอร์มหลุดกันไปด้วยนะฮะไม่ได้ดีเหมือนในเกมในวันเสาร์นะก็ถือว่าโดยรวมนะครับสองเกมเป็นเกมที่มันจริงๆนะฮะถ้าได้นั่งดูเต็มๆจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกมคุณภาพมากนะฮะในในการเจอกันของของสองทีมนี้นะครับมันจะผิดกับเกมที่ เจ ที เจอกับโทเรนะครับคือโทเรคือคือฟอร์มไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะฮะพอมาเจอกับ เจ ที มันก็เลยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่การว่าเกมเนี้ยผมรู้สึกว่ามันครบรสมากกว่าเป็นการเล่นสองเกมทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ค่อนข้างกลมกล่อมมากๆนะฮะเหมาะเจาะเหมาะเหม็งจริงๆนะฮะถ้าใครที่ชอบดูวอลเลย์บอลที่แบบว่าเกมรุกดีๆเกมรับเหนียวๆนี่ก็ดูคู่นี้แหละฮะมันจริงๆนะครับโดยเฉพาะวันอาทิตย์นี่แม้ว่าจะเป็น สามศูนย์ แต่ผมรู้สึกว่าเป็น สามศูนย์ ที่ ค่อนข้างสนุกมากๆนะสำหรับในตอนนี้เนี่ย เจ ที ก็ลงสนามไปทั้งหมด สิบสอง นัด ชนะ สิบเอ็ด แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สามสิบสาม คะแนนนะครับผมก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อนะครับขณะที่ เอ็น อี ซี ในชนะ สิบ แพ้ สอง มาอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นเกมในนัดสุดท้ายนะครับของปีนี้นะฮะเป็นนัดสุดท้ายที่แต่ละทีมจะได้ลงเล่นในปีนี้เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีคือในช่วงปีหน้าเลยนะ เจ ที มาเวลัสเนี่ยจะลงสนามเจอกับโอกายาม่า ซีเก้า นะครับในวันที่ สี่ แล้วก็วันที่ ห้า ก็เจอกัน สอง เกมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลับมาอีกทีก็คือโน่นเลยนะครับในช่วงเดือนมกราคม ส่วนผลงานของนักกีฬาไทยคนอื่นๆนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมานั่งดูย้อนหลังนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปพูดคุยกันแบบนี้นะครับทั้งคุโรเบะนะครับที่ตอนนี้พิมพิชยากลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วโตโยต้าที่หัตถยาก็เล่นเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าฟอร์มการเล่นของทีมก็ยังไม่ค่อยดีค่อยมาคุยกันอีกทีนะในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ไปกับช่องเล่าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม